ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารและพระเมตตาบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์ยิ่งใหญ่เป็นครูแห่งแผ่นดินใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งได้ทรงอุทิศพระกำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา ปฏิบัติพระราชภารกิจน้อยใหญ่ ทรงห่วงใยพื้นป่าและมีพระราชดำรัสในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และปลูกป่ามากขึ้น ตลอดจนทรงรักษาเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรม
แปดสิบสอง พรรษาในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านของตนเอง โดยการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ได้มุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนพี่น้อง
ท่านฝาก มาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางทุกคน ที่เราจะทำงานกันในช่วง เดือนสองเดือนนี้เป็นการเพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็รับทราบความคิดเห็นในการที่เราจะพัฒนาบ้านเมืองเป็นอย่างไรเราจะแก้ไขกฎหมายขณะนี้
เก้าสี่ศูนย์พระบรมราชินีนาถ ณ บริเวณเทศบาลเมืองพิชัย
ทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดร่วมกันบันทึกข้อตกลงในการร่วมปรองดองสมานฉันท์ คณะคสช.ได้เห็นความสำคัญในเรื่องของบวรบ้านวัดโรงเรียนที่จะทำให้บ้านคนให้มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อที่จะ ทำทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อความสุขของทุกคนทุกท่านในเขตตำบลนี้ครับ กิจกรรมขุดลอกคูคลองสาธารณะด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองพิชัยพี่น้องในตำบลพิชัยครับ ครับสำหรับท่านที่กรมทหารบกที่สามสิบสอง รองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางในจังหวัด ในขบวนที่สามคือกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านตำบลพิชัยในเขตองค์การบริหารส่วนตำบล และ
เวลาอีกไม่นาน และแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอเธอจงโปรดไว้ใจ วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้คำสัญญา วันนี้ชาติศรัทธา แผ่นดินจะดี
เอาเอาเอาเลยครับ เอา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 เลยครับ พันสอง เอาเลยครับ ไม่เอาว่า ถึงจะสลบเลยนะ